ไม่เป่าไม่ได้บอกสิทำไมเป่าไม่ได้ ไม่ทำไมเป่าไม่ได้ทำไมเป่าไม่ได้
ไม่ได้เลย มาพูดใช่ไหม
ทำไมต้องไปซื้อใหม่เป่าไม่ได้เหรอคะ
มาได้
เอาทำไมเป่าไม่ได้ล่ะ
คือไปเลยไปนี่เลย
มันพังบอกสิมันพังแล้วเหรอ
มาฟังแล้ว
มันพังแล้ว
ไม่ใช่ไหม
ก็เป่าได้นะเป่าเป่าใหม่สิเป่าเป่าเป่าใหม่
เป็นไม่ใช่ไหมนะ
ทำไมต้องไปซื้อใหม่ล่ะ
ชื่อไม่ชื่อ
พังเหรอ
พัง
โอ้ยตาย บอกปู่วินเลยซื้อไม่รู้เรื่องเลยบอกเลยปู่วินซื้อไม่รู้เรื่องเลย
ได้เลย
เออซื้อไม่ได้เป่าไม่ได้เลย
ปามาได้
เออ
ไม่ใช่แค่นี้เลย
เพย่างล่ะมันเพย่างล่ะเพ
โอเคไปแล้ว
เพแล้ว บอก บอกพ่อวินไปซื้อให้ใหม่เด้อ
ขอที่ผ่านมาเด้อนี่
เออพอ เดี๋ยวเดี๋ยว
มาฟังเลย
เดี๋ยวค่อยพอวินมาก่อนบอกพอวินก่อนว่า
พอไปพอไปเลยมาฟังเลยเด้อนี่
ซื้อซื้อให้ใหม่เด้อ พังแล้ว นะ
ฟัง
โอ้ตายพังแล้ว
ใช่
โอ
ใช่เรียบร้อย
้ เรียบร้อย